ได้รับการจดทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ใหญ่ ตำนานเล่าว่าเทพเจ้าดีไอตี้ต้องการแต่งงานกับหญิงสาวสวย ผู้มีนามว่านาไอปี
Te estoy buscando, tu amor lo quiero.
จะมีสักกี่ครั้งที่มนุษย์เราได้มีโอกาสเข้าใกล้ธรรมชาติได้ขนาดนี้
เปียกหมดเลยค่ะตอนนี้ไปไม่ได้ไปต่อ เปียกเปียก เดี๋ยวต้องเอาแขนคุณใจ ไปต่อ
ตะลุยน้ำตกจนเปียกสะใจเราก็นั่งรถเข้าไปข้างในต่อ
ไม่รู้ทำอะไรต่อ ไปดูข้างหน้ากันต่อ
หน้าน้ำตกจะเจอโรงแรมหรูสีชมพูอยู่เพียงหนึ่งเดียว เป็นโรงแรมเดียวจริงๆที่อยู่ในบริเวณน้ำตก ชื่อโอเตลดาร์การาตัสอาเบมองโฮเทล เป็นโรงแรม ห้า ดาวบริการ ห้า ดาว ราคาแพงมาก สองหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาทต่อคืน ขึ้นกับว่าห้องแบบไหนวันไหน ซีซั่นไหน
อาจจะถ่ายได้แต่ด้านหน้านะคะ เพราะว่าเราไม่มีตังค์จ่ายค่ะ เราไม่ได้เข้าไปข้างในนะ
โรงแรมสีชมพูคลาสสิกโปรตุเกส colonial style ใครที่มานอนที่นี่สามารถมองเห็นตัวสมเสร็จ ตัวโครอาติสที่หน้าตาคล้ายแรคคูน กวางคอสเวล่าที่มักจะออกมาหากินในตอนกลางคืนในบริเวณนี้ เรียกว่าตื่นมาสัมผัสธรรมชาติน้ำตกตกดึกส่องสัตว์ได้ในตัวครบจริงๆที่โรงแรมนี้ขอเพียงแค่คุณมีเงิน อีกัวซู น้ำตกที่ทำให้น้ำตกไนแองการากลายเป็นแค่เด็กน้อย อีกัวซูเป็นพรมแดนของประเทศถึงสามประเทศ บราซิล อาร์เจนตินา ปารากวัย
ใส่เวอร์เวอร์
อยู่ในอุทยานแห่งชาติ ฟอสเดอีกัวซู ฝั่งบราซิล และปูเอร์โตอีกัวซู ฝั่งอาร์เจนตินา ได้รับการจดทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ที่นี่เป็นบ้านของพืชและสัตว์ป่ามากมาย เป็นระบบนิเวศขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญมากแห่งหนึ่งของอเมริกาใต้ เป็นแหล่งกำเนิดน้ำ กำเนิดชีวิต เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ชาวบราซิลหวงแหน นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวต้องเที่ยวอย่างมีสำนึกในการอนุรักษ์ อีกัวซูเป็นน้ำตกที่มีความกว้างใหญ่ที่สุดในโลก อันดับสองเป็นรองแค่ความสูง น้ำตกวิกตอเรียที่ซิมบับเว ถ้าวัดแค่ความใหญ่ที่นี่คือที่หนึ่ง ชื่อน้ำตกนี้แปลว่าน้ำที่มีขนาดใหญ่ ตำนานเล่าว่าเทพเจ้าดีไอตีต้องการแต่งงานกับหญิงสาวสวย ผู้มีนามว่านายปี แต่หญิงสาวไม่รักดีหนีตามชายมนุษย์ ผู้เป็นชายคนรักชื่อตาโรบา ทั้งสองพายเรือแคนูหลบหนีมาที่เส้นทางนี้ เทพเจ้าโกรธมากก็เลยหั่นแม่น้ำออกเป็นเสี่ยงๆเกิดเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ฝังคู่รักทั้งสองไว้ที่นี่ตราบชั่วนิรันดร์เป็นตำนานโรแมนติกแสนเศร้า ไม่น่าเชื่อว่าที่นี่ก็มี
เบลอนะคะ ตรงนี้คือจุดที่เรียกว่า Devil Throat นะคะ เป็นจุดที่น้ำเชี่ยวที่สุด เชี่ยวเหมือนคอของปีศาจ เขาเรียกว่า Devil Throat
เดินเข้าไปข้างในเกือบสุดทางจะเจอจุดไฮไลท์ชื่อ Devil Throat เป็นจุดที่สวยที่สุดและน้ำเชี่ยวที่สุดเชี่ยวกรากดังคอของปีศาจเลยได้ชื่อว่า Devil Throat เป็นจุดไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยใครที่ไปถึงแล้วปวดขาเดินเข้ามาไม่สุดทางถือว่าพลาดมาก
มากเขียวมาก ชื่อว่า Devil's Throat ค่ะ
Óyeme, yo no creo que ya pueda más con esta soledad. No, créeme, yo no puedo ni mirar tu foto sin ponerme mal. No, baby, estoy desesperado. No sé vivir sin ti a mi lado. Te estoy buscando, tu amor lo quiero tanto. No sé qué está pasando, dime dónde estarás. Te estoy buscando, tu amor lo quiero tanto. No sé qué está pasando, dime dónde estarás. ¿Dónde estarás? ¿Dónde estarás? Enséñate. Solo quiero un momento contigo, no te escondas más. Oh, déjame enseñarte los sentidos que yo tengo significan más. Oh, baby, estoy desesperado. No sé vivir sin ti a mi lado. Te estoy buscando, tu amor lo quiero tanto. No sé qué está pasando, dime dónde estarás. Te estoy buscando, tu amor lo quiero tanto. No sé qué está pasando, dime dónde estarás. ¿Dónde estarás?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 
ทริปที่เละที่สุด เละตั้งแต่วันแรก น้ำตกที่สวยมากแล้วก็คุ้มที่สุดเลย ลุงเข้ามาใกล้มากเลย
ถัดจาก Devil Throat มีหอคอยอยู่ข้างๆ เดินขึ้นบันไดมาไม่ไกล จะมีจุดถ่ายรูปที่ใกล้ชิดกับน้ำตก เรียกว่ามีน้ำตกเป็นฉากหลังเลยทีเดียว จะมีสักกี่ครั้งที่มนุษย์เราได้มีโอกาสเข้าใกล้ธรรมชาติได้ขนาดนี้
คุ้มกันห้าพันบาทแล้วค่ะ
ถึงจุดที่คล้ายว่าจะเป็นจุดบนสุดและสวยที่สุดแล้วใช่ไหมคะ แต่ไม่ยังมีทางให้ไปต่อ
ขึ้นลิฟต์มาแล้วนะคะ มี
เข้าคิวขึ้นลิฟต์ขึ้นมาจนสุดด้านบน จะเป็นจุดสูงสุด top view ของน้ำตก จุดชมวิวที่สวยโดยไม่ต้องพึ่งโดรน
โอ้ สวยมากค่ะ
มาจนถึงจุดนี้เราก็ได้เติมเต็มความฝันครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ไปเยือนน้ำตกที่กว้างใหญ่ที่สุดในโลก เป็นตำนาน เป็นตัวแม่ เป็นอีกที่ที่จะต้องจดจำเอาไว้ในบันทึกการเดินทาง
ตอนสุดค่ะ ขึ้นลิฟต์มาแล้วก็มาตรงนี้ค่ะ ชมวิวตอนด้านบนของน้ำตก
เสร็จจากตรงนี้ไม่ต้องเดินกลับ มีรถรับพาไปส่งปากทาง การบริหารจัดการน้ำตกของที่นี่ดีมากๆ
กลับแล้วนะคะ อีกัวซูก็ยังคงเป็นน้ำตกที่เป็นขวัญใจตลอดกาลอยู่ไม่เคยเปลี่ยนเลย